หากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทรงนำซึ่งมาจากพระเจ้าอนุญาตพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆพระเจ้าอนุญาตสิ่งที่เราต้องทำคืออดทน ไม่ใช่วิ่งหนีอดทนอดทนแล้วกลับมาหาพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระองค์ซึ่งพระองค์พร้อมที่จะประทานพระเมตตานั้นให้แก่เราอย่างแน่นอนนั้นพี่น้องครับท่ามกลางปัญหาที่ถาโถม เราจะยืนหยัดได้อย่างไรรู้ความจริงว่าพระเจ้าไม่ได้เกลียดเราพระเจ้าไม่จะทำร้ายเราหรือจะทำลายเราพระเจ้าไม่ได้โกรธเราแต่พระเจ้ารักเราจึงอนุญาตให้เหตุการณ์เหล่านี้เข้ามาขัดเกลาบางอย่างในชีวิตของเรายอมรับความจริงว่าใช่ ทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของพระเจ้าฉันไม่ต้องหนีฉันไม่ต้องวิ่งหนีมันแต่ฉันต้อง ถ่อมใจลงอดทนและแสวงหาพระเมตตาจากพระเจ้าและเราจะพบพระเมตตาอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้คำเชิญชวนที่มาถึงเราก็คือว่าไม่ต้องวิ่งหนียืนอดทนและแสวงหาพระเมตตาจากพระเจ้าพระคุณของพระเจ้าที่เราได้รับนั้นจะทำให้เรายอมจำนนต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นเมื่อเราตระหนักว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้าดังนั้นเราก็เลยขอพระเมตตาจากพระเจ้าขอพระคุณจากพระเจ้าแล้วเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าแล้วเราจะเริ่มยอมจำนนต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้น